คุณยายมหาเศรษฐีคำนึงถึงความแค้นที่ทับถมมานานหลายปี เสียงเครื่องยนต์รถหรูดังขึ้นในตอนกลางคืน รถคันใหญ่จอดตรงหน้าประตูโรงพยาบาล กลุ่มลูกน้องที่ติดตามมาเริ่มลงจากรถ ท่ามกลางความเงียบงันของค่ำคืน คุณยายสวมแว่นดำแววตาของเธอเต็มไปด้วยความเย็นชา บุกเข้าไป ไม่มีใครห้ามพวกเราได้เสียงคำสั่งดังก้อง ลูกน้องก้าวเท้าเดินเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างมั่นคง แสงไฟสีส้มจากทางเดินฉายแสงอ่อนๆสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียด เสียงเดินของพวกเขาดังก้องไปทั่ว ทำให้บรรยากาศยิ่งหนักหน่วงขึ้น คุณยายมองไปข้างหน้าดวงตาเยือกเย็น รู้สึกถึงความต้องการที่จะทำลาย ทุกอย่างในโรงพยาบาลเหมือนจะหายไปจากการรับรู้ จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากห้องทำงาน เสียงที่ไม่คาดคิด ใครกันที่กล้าทำอะไรแบบนี้ เสียงผู้หญิงดังขึ้น ลูกน้องทุกคนหยุดชะงัก คุณยายเบิกตากว้าง เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะพบใครบางคนที่อยู่ตรงหน้าคนที่เธอไม่รู้จัก ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ตรงประตูห้องทำงาน ท่าทางสง่างามแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความดุร้าย ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นลูกสะใภ้ของเธอ คุณยายค่อยๆพูดเสียงเบา เธอทำแบบนี้ได้ยังไง ลูกสะใภ้ยิ้มเล็กน้อย ฉันมีวิธีจัดการกับคนที่ไม่รู้จักขอบเขตของตัวเอง เสียงทุ้มๆของลูกสะใภ้ดังก้องในห้องที่ว่างเปล่า กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อลอยมาจากห้องทำงาน และทุกอย่างเงียบลง ไม่มีใครพูดอะไร ท่ามกลางความเงียบกลับรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ คุณยายสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติ สายตาของลูกสะใภ้ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเต็มไปด้วยความดุดัน เหมือนเธอไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก เสียงของลูกสะใภ้แทรกขึ้นมาอีกครั้ง ฉันไม่มีทางให้พวกเธอทำร้ายครอบครัวได้ง่ายๆหรอก เสียงนั้นทำให้คุณยายรู้สึกเหมือนมีดแทงทะลุกลางใจ ทุกสิ่งที่วางแผนมา เริ่มสั่นคลอน ลูกสะใภ้ยิ้มเย็น ลองดูสิฉันจะทำให้เธอรู้ว่าใครคือคนที่ควรกลัว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้คุณยายรู้สึกว่าการแก้แค้นในครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนที่คิด บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความมืดและความคาดหวัง กลับเต็มไปด้วยอันตรายที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน เสียงประตูห้องทำงานเปิดออก ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาในห้องอย่างมั่นใจ ท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความเยือกเย็น คุณยายขมวดคิ้ว รู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เริ่มกัดกินหัวใจ ลูกสะใภ้หยุดยืนตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เหมือนจะเป็นการทดสอบความอดทน เธอคิดว่าแก้แค้นมันจะจบลงแค่ตรงนี้หรือ ลูกสะใภ้ถาม เสียงนั้นยังคงหนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ คุณยายรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่เต้นรัวในอก มือของเธอแน่นจนเกือบจะเป็นอัมพาต แต่พยายามกดความโกรธไว้ เธอไม่เข้าใจหรอกเมื่อมันเกี่ยวกับเลือด คุณยายพูดเบาๆแต่เสียงนั้นกลับดังก้องในหูของเธอ ลูกสะใภ้ยิ้มอย่างเยาะเย้ย ฉันเข้าใจดีว่าบางครั้งเลือดอาจจะไม่ใช่คำตอบ เสียงเธอกระซิบที่หูคุณยาย เหมือนจะเป็นคำท้าทายที่ไม่มีทางหลีกหนี และในขณะเดียวกันนั้น เสียงฝีเท้าของลูกน้องที่ตามมาใกล้เข้ามา คุณยายหันไปมอง แววตาเธอกลับมาสู่ความเยือกเย็น พวกเธอแค่เป็นเครื่องมือในมือฉัน เธอกล่าว ลูกสะใภ้ยิ้มกว้างขึ้น เครื่องมือที่คุณไม่สามารถควบคุมได้หรอก เธอพูดแล้วก้าวเข้ามาใกล้ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้น คุณยายมองเห็นว่าทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลง ความสับสนเริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ลูกสะใภ้ยืนตรงหน้าคุณยายอย่างมั่นคง จะเล่นเกมนี้หรือไม่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ เสียงการเตรียมตัวของลูกน้องกลับไปไกลขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่ใหญ่กว่ารออยู่ คุณยายรู้สึกได้ถึงความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ ในตอนนี้ไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่เป็นการต่อสู้ที่เธอไม่สามารถมองข้ามได้ คุณยายยืนค้างอยู่กลางห้อง รู้สึกถึงความกดดันที่เริ่มทะลุออกจากทุกมุม ลูกสะใภ้ยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แววตาของเธอแสดงถึงความมั่นใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกสิ่งที่คุณทำมา มันจะไม่จบแค่การแก้แค้น ลูกสะใภ้พูดเสียงต่ำ แต่เสียงนั้นกลับเหมือนดาบที่แทงทะลุหัวใจคุณยาย เหมือนเธอไม่ใช่แค่หลานสะใภ้ แต่กลับเป็นศัตรูที่รอคอยจังหวะที่เหมาะสม มันไม่เคยเป็นแค่เรื่องของแค้นหรอกนะ คุณยายพูดตอบ เสียงของเธอก็เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ทุกคำพูดที่ออกจากปากมันเหมือนการสะท้อนความจริงที่เจ็บปวด ลูกสะใภ้หัวเราะเบาๆ ฉันรู้ดีว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ได้ง่ายๆ แต่ในน้ำเสียงนั้นกลับแฝงไปด้วยความรู้สึกท้าทาย เสียงการเคลื่อนไหวของลูกน้องดังขึ้น พวกเขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ รอบๆตัวเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอน ทำไมไม่หยุดกัน คุณยายถาม เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ลูกสะใภ้ยิ้ม ไม่มีใครหยุดได้หรอกเมื่อเริ่มเดินทางไปถึงจุดนี้แล้ว ขณะที่บรรยากาศกลายเป็นเรื่องของการจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว ความไม่แน่นอนเริ่มแผ่ขยายไปทั่วโรงพยาบาล ลูกน้องหลายคนเริ่มตั้งท่าระมัดระวัง เหมือนพวกเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครพูดอะไร ทุกอย่างอยู่ในเงามืด คุณยายสัมผัสได้ถึงลมหายใจของตัวเองที่หนักหน่วง และจิตใจที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอน ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง แววตาของเธอจับจ้องที่คุณยาย ราวกับกำลังรอให้เธอทำอะไรบางอย่าง ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบ เสียงหายใจของทุกคนชัดเจนในหู และแล้ว ในชั่วพริบตา สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณยายไม่ทันตั้งตัว ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วหรือยัง เสียงนั้นดังก้องในหูคุณยาย เหมือนเป็นการตัดสินใจที่รอคออยู่ ทุกอย่างหยุดชะงักไปชั่วขณะ คุณยายรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เริ่มร้อนขึ้น เหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้หัวใจเธอกระตุก ลูกสะใภ้ยิ้มอย่างมีความหมาย เธอจะไปต่อได้ไหม หรือจะยอมแพ้ให้กับการคุมเกมที่ใหญ่กว่าความแค้นนี้ คำถามนั้นเจาะลึกเข้าไปในใจ และทำให้คุณยายรู้สึกเหมือนจิตใจแตกสลาย ในขณะเดียวกัน ลูกน้องของคุณยายที่อยู่ในห้องเริ่มเคลื่อนไหว สายตาของพวกเขาหมายถึงการทำตามคำสั่ง แต่พวกเขายังลังเล ลูกสะใภ้ยืนอยู่ตรงกลาง เธอไม่แค่เป็นหลานสะใภ้ แต่กลับกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง อย่าคิดว่าฉันจะยอมให้เธอเดินหน้าต่อไปโดยไม่ต้องเจอกับอะไรเลย ลูกสะใภ้พูดเสียงต่ำ คุณยายต้องกดความโกรธในอกไว้ ทุกคำที่พูดของลูกสะใภ้เหมือนมีดทิ่มแทงลึกลงไปในจิตใจ รู้สึกเหมือนมือที่เคยถืออำนาจกลับไม่สามารถควบคุมอะไรได้ แสงไฟจากโคมไฟในโรงพยาบาลสว่างจ้า แต่ความมืดในใจของคุณยายกลับยิ่งทวีความหนาทึบ ทุกๆสิ่งที่เธอเคยคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่หลุดลอยไปจากมือ ลูกสะใภ้ยิ้มอย่างรู้ทัน ไม่ต้องกังวลทุกอย่างมันจะจบลงตามที่มันควรจะเป็น เธอยืนอยู่กลางห้อง เหมือนนักมวยที่พร้อมจะต่อสู้ แต่ในตอนนี้ การต่อสู้ไม่ใช่แค่ร่างกาย มันเป็นการต่อสู้ของจิตใจ ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง และไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เสียงจากภายในใจของคุณยายเริ่มดังขึ้น ความรู้สึกเหมือนเธออยู่ในจุดที่ไม่สามารถถอยกลับได้ มือของเธอยังคงสั่น แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบ ทุกสิ่งดูเหมือนจะอยู่ในภาวะอันตราย และในจังหวะนั้นเอง เสียงบางอย่างดังก้องมาจากข้างหลัง มันเหมือนเสียงของการแตกหักที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงที่ดังขึ้นจากด้านหลังทำให้ทุกคนในห้องสะดุ้ง เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว คุณยายหันหลังกลับไป และพบว่าประตูห้องเปิดออกอย่างแรง กลุ่มคนชุดดำเข้ามาทันที มีเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น พร้อมกับความเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ลูกสะใภ้หันไปมอง และแววตาของเธอกลับมีความรู้สึกคุ้นเคย มันเหมือนกับการพบกันระหว่างสองฝ่ายที่รู้จักกันดี กลุ่มคนชุดดำไม่ใช่ใครที่คุณยายคาดไว้ มันคือกลุ่มของนักเลงที่เคยทำงานร่วมกับลูกสะใภ้ มือขวาของลูกสะใภ้ยิ้มอย่างเยาะเย้ย เธอคิดว่าแค่พวกคุณจะทำอะไรกันได้ คุณยายรู้สึกถึงการหายใจที่หนักขึ้น เธอเริ่มรู้แล้วว่าเกมนี้มันใหญ่กว่าที่คิด ลูกสะใภ้ไม่ใช่แค่หลานสะใภ้ที่มาแก้แค้น เธอเป็นศัตรูที่คุณยายไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน ความตึงเครียดลอยขึ้นในอากาศ และในขณะนั้น เสียงปืนดังขึ้นก้องไปทั่วโรงพยาบาล เหมือนฟ้าผ่าลงมาอย่างไม่คาดคิด เสียงมันทำให้หัวใจของทุกคนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจของคุณยายขาดห้วง เมื่อเห็นว่าลูกสะใภ้ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ราวกับเจ้าหญิงในโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่เธอไม่สามารถหนีได้ ลูกสะใภ้พูด และในเสียงนั้น มีความมั่นใจที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงปืนยังคงก้องไปทั่ว ความเงียบที่ตามมาหลังจากเสียงนั้นทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนเวลาหยุดไป ลมหายใจของทุกคนกลับมาช้าและหนักหน่วง คุณยายหันไปมองลูกสะใภ้ ใบหน้าของเธอไม่แสดงความตกใจแม้แต่น้อย เหมือนเธอรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และในความเงียบที่สั่นสะเทือนนั้น เสียงฝีเท้าอีกกลุ่มหนึ่งดังขึ้น กลุ่มนักเลงที่เคยทำงานให้กับคุณยายเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามา ท่าทางของพวกเขาดูระมัดระวัง แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความมั่นใจ ถ้าเธอคิดจะทำอะไรตอนนี้ ลูกสะใภ้หันไปพูด เสียงของเธอกระซิบเบาๆ มันจะไม่มีทางง่ายอย่างที่เธอคิด แต่คำพูดนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณยายหวั่นไหว เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาในการขอโทษหรือถอยหลัง มันคือช่วงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะลุกลามไปไกลเกินกว่าจะย้อนกลับ สายตาของลูกสะใภ้ที่จับจ้องมาที่เธอ เหมือนกำลังทดสอบบางสิ่งบางอย่าง ลูกสะใภ้ยิ้มออกมาเล็กน้อย คุณจะลงมือเองหรือจะให้พวกเขาทำ คำถามนั้นทำให้ทุกคนในห้องเงียบงัน มันเหมือนการท้าทายความกล้าหาญของคุณยาย ลูกสะใภ้ไม่ได้กังวลว่าจะถูกท้าทาย เธอรู้ดีว่าในที่สุดคุณยายจะไม่มีทางถอย แต่คุณยายรู้แล้วว่า สิ่งที่เธอกำลังจะทำในตอนนี้ ไม่ใช่แค่การตอบโต้ความแค้น แต่มันคือการตัดสินใจที่อาจทำให้ทุกอย่างพังทลาย ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบง่ายๆคุณคิดผิด คุณยายพูดเสียงแหบแห้ง เธอหยิบปืนจากโต๊ะข้างๆ และเตรียมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง แต่ไม่ทันที่ทุกอย่างจะขยายออกไป เสียงจากอีกมุมหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของคนที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เสียงนั้นดังขึ้นจากมุมมืดที่ไม่มีใครสังเกตเห็น มันดังชัดเจนในความเงียบที่ตกลงมาทุกครั้งหลังจากเสียงปืน ทุกสายตาหันไปทางนั้น และสิ่งที่ปรากฏออกมาทำให้ทุกคนในห้องตกใจ ชายคนหนึ่งในชุดดำ ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ใต้หมวก เขายืนอยู่ที่ประตูห้อง มีอากาศเย็นยะเยือกจากตัวเขาปลิวเข้ามา เขาไม่พูดอะไร แค่ยืนมองไปยังทุกคน แล้วเสียงของลูกสะใภ้ก็พึมพำออกมา เขาคือใคร คุณยายรู้สึกได้ทันที ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ครอบงำจิตใจ ชายคนนั้นไม่เหมือนใคร ท่าทางของเขาคือความท้าทาย เหมือนเขารู้ความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ แต่ลูกสะใภ้ไม่ยอมให้ความสงสัยนั้นค้างอยู่ในอากาศ เธอจะจัดการกับเขายังไง ลูกสะใภ้ถาม สายตาของเธอจับจ้องไปที่ชายคนนี้ ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาแค่ยิ้มบางๆที่มุมปาก แล้วจากนั้น เขาก้าวเดินเข้ามาในห้อง ทุกคนในห้องเริ่มกระวนกระวาย เหมือนกลิ่นอันตรายกำลังแผ่กระจาย แต่คุณยายกลับรู้สึกถึงความคุ้นเคยในตัวเขา เหมือนเคยเห็นเขามาก่อน และในจังหวะนั้น ชายคนนั้นพูดออกมาเสียงต่ำ ยิ้มหน่อยนะ สถานการณ์มันยังไม่จบ แต่ในเสียงนั้นมีบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา มันเหมือนการส่งสัญญาณบางอย่าง ที่บอกให้ทุกคนเตรียมตัว เพื่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนในห้องเงียบงัน สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องไปที่ชายคนที่เดินเข้ามา ใบหน้าของเขายังคงถูกหมวกบัง แต่ความรู้สึกที่เขาเปล่งออกมาทำให้บรรยากาศในห้องหนักหน่วงขึ้น คุณยายรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเหมือนกับการเปิดเผยความลับที่ลึกที่สุด ความกลัวที่เธอซ่อนอยู่ในใจเริ่มแสดงออกมา ในขณะเดียวกัน ลูกสะใภ้ก็รู้สึกถึงความคุ้นเคยบางอย่างในตัวชายคนนี้ เขาดูเหมือนจะรู้จักเธอ หรือบางทีเขาอาจจะรู้จักเธอดีเกินไป เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าฉันคือใคร แล้วก็รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่า มันตัดผ่านบรรยากาศที่เคยหนาแน่น ทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน คุณยายหันไปมองลูกสะใภ้ ในสายตาของทั้งสองคนมีคำถามที่ไม่อาจตอบได้ แล้วชายคนนั้นก็ยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้รอยยิ้มของเขาไม่ได้มีความอ่อนโยนใดๆ มันเหมือนการแสดงความเหนือกว่าที่ไม่มีใครสามารถทัดเทียม ถ้าคุณยายคิดว่าจะควบคุมทุกอย่างได้คุณคิดผิด เขาพูดเสียงต่ำ ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งตึงเครียด ลูกสะใภ้ไม่ตอบ เธอเพียงแต่ยิ้มบางๆ เหมือนเธอก็รู้ดีว่าเกมนี้มันใหญ่กว่าที่คาดคิด แต่แล้ว ในทันทีที่ชายคนนั้นพูดจบ ประตูห้องก็ถูกผลักเปิดอีกครั้ง กลุ่มคนใหม่เดินเข้ามา ทุกคนในห้องหันไปมอง ครั้งนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีใครคาดถึง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจที่สุด คือท่าทางของกลุ่มนั้น พวกเขาคือ ตำรวจ เสียงฝีเท้าของตำรวจดังเข้ามาในห้อง มันแทรกซึมความเงียบที่มีอยู่ ทุกคนในห้องนิ่งเงียบ ใบหน้าของลูกสะใภ้เริ่มเปลี่ยนไป ไม่มีรอยยิ้มที่เคยแสดง เหลือเพียงความเย็นชา ชายคนที่ยืนอยู่กลางห้องค่อยๆหันไปมองตำรวจ เขาพยักหน้าเล็กน้อย ท่าทางของเขาดูเหมือนรู้ดีว่าทุกอย่างมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คุณยายยืนอยู่ตรงนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายรอบตัว เมื่อชายคนนั้นหันกลับมาหาเธอ ครั้งนี้เขาไม่ยิ้ม แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะบรรยาย ถึงเวลาจบแล้ว เขาพูดเสียงต่ำ และในขณะนั้นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้าไปข้างหน้า เขายื่นมือออกไปจับข้อมือของชายคนนั้น คุณถูกจับในข้อหาฉ้อโกงและการค้ามนุษย์ คำพูดนี้เหมือนน้ำแข็งหล่นลงมาในห้อง ทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องหายใจไม่ออก ลูกสะใภ้หันไปมองชายคนนั้น การที่เขาอยู่ในห้องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการจบเกมที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ตำรวจมองทุกคนในห้อง แล้วหันไปมองคุณยาย เขาเดินไปใกล้ๆ เธอ คุณยายคงรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลต่อชีวิตของหลายคน คุณยายเงียบ เสียงของเธอแทบจะไม่สามารถพูดออกมาได้ ความรู้สึกของความเสียใจและการสูญเสียเต็มไปหมดในใจ แต่เธอก็รู้ ทุกอย่างมันต้องจบลงตรงนี้ ลูกสะใภ้หันไปมองเธอครั้งสุดท้าย ไม่มีคำพูดใดๆ แค่สายตาที่พูดแทนคำทุกคำ แล้วในที่สุด ทุกคนก็เดินออกไปจากห้อง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง การแก้แค้นที่ยืดเยื้อมายาวนาน มันจบลงในที่แห่งนี้ และในที่สุด ทุกคนก็ได้เรียนรู้ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการปล่อยให้ทุกอย่างจบไป และให้เวลานำพาความสงบมาสู่ทุกคน